สวัสดีครับผมจ่าล้ำชาวนาวันนี้มีสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชม ไปชมครับ หน้าท่านผู้ชมคือ ตอของต้นยูคาที่ตัดแล้วเมื่อ2 เดือนที่แล้วนะครับ พอตัดแล้วก็จะมี กิ่งใหม่นะครับ นี่นะครับกิ่งใหม่เกิดขึ้นมานะครับ เยอะแยะเลยนะครับ วันนี้ นำสาระดีๆนะครับปลูกยูคา บนคูนา สร้างรายได้เสริม เดี๋ยวตามไปชมครับ นี่นะครับ ก็จะรอให้เขา นะครับ แข็งแรงซะหน่อยนะครับ ถึงจะมาการตัดแต่งมา สะสางนะครับ ว่าจะเอาไว้กี่ลำต้นดี นะครับ เดี๋ยวตามไปชม ยาวๆกันเลยนะครับ คลิปนี้มีโอกาสนะครับ ทำมาเพื่อท่านผู้ชมนะครับ ปลูกยูคา บนคูนา นะครับ นี่นะฮะ ครับท่านผู้ชม ก็ถ่ายตอนเช้านะครับ เพราะว่าสายๆมามันจะร้อนนะครับก็เลยต้องถ่ายตอนเช้า ในอีกมุมหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ อันนี้เป็นตอสามนะครับ น่าจะเป็นตอสามแล้วล่ะนะ นี่ก็ยัง สวยงามอยู่นะครับ เดี๋ยวก็คงจะให้เขา โตกว่านี้ก่อนนะครับถึงจะมาตัดแต่งมาสะสาง นะครับนี่ วันนี้ ถ่าย ต้นคะนานะครับ ที่แตกกิ่งหลังจากที่เราตัดไป จำหน่ายแล้วนะครับ มาฝากท่านผู้ชม นี่นะฮะท่านผู้ชมนี่ก็ทั้งแนวเลยนะครับ นี่นะครับ เรากำลังงามเลยนะครับ วันนี้ ถ่ายมาฝากท่านผู้ชมนะครับ นี่ ก็คงรอให้เขา ลำให้มันแข็งแรงก่อนนะครับ น่าจะประมาณ ผมจะกะนะครับ แต่ไม่แน่นอนสำหรับผมจะเอาประมาณสักหลังจากที่ สักประมาณ 6-7 เดือนนะท่านผู้ชม นะครับ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับ ทุกๆท่านนะครับ ไม่เหมือนกันแต่ผมจะเอาสัก 6-7 เดือนนะครับถึงจะมาแต่งกิ่งสะสางว่าจะเอาไว้ กี่ลำต้นประมาณนี้นะครับ นะครับ ในส่วนที่เราไม่ได้ปลูกนะครับเนี่ยปลูกครั้งเดียวก็ได้ หลายครั้งเหมือนกันนะครับนี่ วันนี้ ถ่ายมาฝากท่านผู้ชม อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าอยู่บริเวณสวนนี้ก็เยอะนะครับ หลายกลุ่มเหมือนกัน นี่นะฮะ วันนี้ถ่ายมาฝากท่านผู้ชม นะครับ ปลูกยูคาบนคูนา สร้างรายได้เสริม ชอบคลิปในสไตล์นี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องจ่าล้ำมันกันแล้วกัน พบกันใหม่ คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ